สวัสดีคนดูสวัสดีคนดีที่หลงเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่กับผม GSUSSRY นั่นเองนะครับผมนะคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกันดีกว่านะครับว่าผมจะเล่น one man หนึ่งสี่ในพื้นที่ไล่ซีซั่นเจ็ดในปัจจุบันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับเพราะว่าไก่ขันไม่หยุดเลยนะครับผม ไม่เกี่ยวนะครับโทษทีครับ คือที่เจ็ดเดี๋ยวนี้เนี่ยผมกดไม่เจอนะฮะแต่ว่าก็มีคนขอผมมา ไอ้ยาขันไม่หยุดเลยคือที่เจเนี่ยผมมีคนขอมานะครับขอแบบว่า Super Thanks มานะครับสามร้อยห้าสิบบาทกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมนะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่ดูผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมจนมีผมถึงทุกวันนี้นะครับผมก็เขาดูมาว่าให้พี่เล่น เอ็ม เค ที เจ็ด หน่อยครับผมก็เลยอ่ะได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจัดให้ครับแต่ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนครับว่าไม่น่าจะเจอนะฮะไหนเพราะว่ามันหายากมากนะครับคือถ้ามันเจอไนท์เนี่ยคลิป one man Knight เนี่ยมีมาให้ดูเรื่อยๆแน่นอนครับนะก็คลิปนี้จะสนุกแค่ไหนคลิปนี้จะมันแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม let's go ครับหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะครับผมไป ไอ้ชาเกิดดีนะเนี่ยเกิดดีมาก แต่ข้างหลังไหนหรือเปล่า ต้องอยู่ตรงนี้นะทุกคนเพราะว่าเรามีคนเดียว เราไม่มีคนซ้อน เพราะงั้นเราต้องเล่นที่ที่มันถ่ายได้นะตอนแรก ที่เปิดอ๋อไม่ครับผมคำนวณมาแล้ว ผมเห็นแต่หัวผมแบบ พอผมเห็นเซตผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะยิงครับ เพราะมันมีคน อย่าเขาใจไม่น่าหมดคนดู ตอนน่าจะได้ละ กูว่าไม่น่าได้แล้ว กูจะตายเพราะเนี่ยแหละ stamina ไม่มี ฮะตีนี้อะไรนี่ ตะดึมตะดึมตะดึม ตะดึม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  ตะดึมตะดึม ตะดึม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  หมดตี้ ไอ้กระตากคมๆมันเอาตำกา คนดูครับเกาะมันมือดีกว่าของผมอีก ไอ้ชา
ไอ้ชา ดูดิเกาะกลางมันยังยิงกันอยู่เลย ทำไมดีครับผม ทำไมครับ ไม่เอากระสุนใส่เซฟแบบนี้ต้องอะไรครับต้องร้านพิซซ่านะครับผมนะเซฟสี่ช่องเพียงเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผมส่วนเซฟหกช่องเนี่ยสองร้อยสามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ อย่าชงมาอย่างนี้ โหเก็บยังไงวะเนี่ย ทุกคนเก็บไม่ได้ ผมอยากรู้ผมอยากรู้ผมอยากรู้ขอลองขอลอง ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าได้ไหมแต่ผมอยากรู้ว่ามันทำได้ไหม อ้าวมันทำได้ มันทำได้ครับทุกคน <laughs> เสร็จกัดอะไรเงี้ย หวานเจี๊ยบฮะ หวานเจี๊ยบฮะหวานเจี๊ยบฮะ ทิ้งทิ้งทิ้ง โห ทำไงดีเนี่ยเสียดายปะ คนเติมเยอะเราเติมอย่างนั้นเลยจานไอ้ยา ขอโทษฮะ เอาไว้นี่มานี่ก่อน เอาไว้นี่ก่อน ทีนี้เราก็หมูกันเข้ามาเลยอ้าว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วทำไงดีอ่ะชิบหายแล้ว เฮีย ได้ละ เอาตรงไหนตาย เอ็มเคก่อน โห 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 ไม่ต้องแปลกใจเลยฮะทุกคน ว่าทำไมผมยังอยู่ตรงนี้ได้นะครับ <laughs> ไอ้ยาเก็บยังไงดีอ่ะคนดู โอ้โห คนดูเคยเครียดอะไรสักอย่างไหมฮะ เครียดแบบเครียดมากๆเคยไหม เข้าคางเหรอ สิบสามนาที โอ้เก็บยังไงดีวะเนี่ย มีของดีแถมมาด้วยอ่ะ เฮ้ยได้นี่หว่าเก็บได้อีกอยู่คนดู โอ้โหไม่น่าเก็บละตอนนี้ เราจะฉีดเข็ม แดง แล้วก็ฟ้า อยากได้กระเป๋าว่า
ทำไงดีครับเนี่ยโดนพี่เก่งเวอร์ซัดเข้าให้ไหม พี่อย่าหน่อมน้าผมนะพี่ พี่อุ้ยพี่ผมบอกว่าอย่าไงพี่ พี่เก่งพี่โอ้โห ไอ้ยาพี่เก่งเอากูเลี้ยวพี่เก่งเล่นกูเลี้ยว พี่พี่เก่งหน่อมน้ากูคนดู อย่าพี่อย่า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 พี่ทำแบบนี้กับผมเลยพี่พี่ถือว่าผมขอพี่พี่ผมอิ่มพี่ โอ้พี่พี่โอ้พี่ นี่ไงพี่พี่พี่หนุ่มน้าผมเหรอ พี่หนุ่มน้าผมเหรอพี่ ขอบคุณครับพี่ เชื่อโดนพี่เก่งหนุ่มน้าเกือบไปละ โอ้แปดหมื่นห้าเลยเหรอ ไอ้จ้า เก็บไม่ได้นี่ ว้า ต้องยอมมาคนดู เอาซะแมวตื่นเลย ผมก็ตื่นเหมือนกันพี่ตื่นปั๊บนะเมื่อกี้ ห้าขวบเลย ได้ปะดูปะได้ปะได้ปะมุกนี้ผ่านไหม เกือบไปแล้วครับทุกคนโดนหนุ่มน้าเข้าไปโอ้ย แต่ยังรอดมาได้และออกตั้งหนึ่งร้านนะครับผมโอ้โห กัดที่มันไม่ธรรมดาจริงๆสมชื่อสายากัดจังสลังเฮโยนะ โอ้โหเกิดบูดบูดฮะ อ่าจริงได้ครับทุกคนเขาเดินไปโน่นแล้วฮะ เขาไปโน่นแล้วครับทุกคนเขาเดินไปโน่นแล้วเดี๋ยวเราตามหลังเขาไปนี่แหละลายนี้กำลังดีฮะในโอกาสตกน้อย เจอครับทุกคน แต่ยิงยากว่ะ เหมือนไม่ใช่คนเลยอะคนดู แล้วศพอะไรมาอยู่ตรงนี้วะเต็มเลย งงว่ะ ผมไม่เคยเห็นนะศพตรงเนี้ย อ้าวคน นี่ไงคน ตายหนึ่งอะทุกคน อันนี้กล่องอะไรกันนะ ใช่ไหม ใช่ครับ ไม่โดนว่ะ ถอยมาก่อนแล้วกันทุกคน เราต้องเก็บไนท์นะ เพราะว่ามันเล่นลำบากอะ แล้วก็เดี๋ยวรีกระสุนก่อนนะครับไอ้ห่าคนที่เกิดตรงนี้นะทุกคน อันนี้คือมันมีไฟตรงนี้เท่ากับว่าคนที่เกิดตรงเนี้ย ไอ้ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้เนี่ยจุดเกิดที่ดีที่สุดในเกมเนี่ยของไหลอ่ะ มันมันย้อนนะครับ มันย้อนมาดัก ก็เลยเป็นสภาพนี้เลยนะเขาย้อนกลับมานะ นี่ไงหัวแตกไปเลย ไอ้ยาพี่ก็โยกเหมือนกันเนี่ยเองเห็นไหมเนี่ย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  พี่ก็ปาหนูทอดกระบวนท่าที่หนึ่งเหมือนกันน่ะ มันไม่เจอไหนอะคนดูผมจะทำคลิปยังไงดีครับเนี่ย one man night ที่ไม่เจอไหนอะเจอแต่หนูดูดิเห็นหมวกไหมครับทุกคนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเมลอนเมลอนเลยเช็คข้างล่างหินกันเผื่อมีนะทุกคนเอาชัวร์เอาชัวร์เราไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะทุกคนเพราะว่า gyro เราไม่เพี้ยนอะ เราวัดได้เลยนะ ยิงยังไงมัน gyro ก็ไม่มีเพี้ยนอะ เอ้ามีคนมาใช่ไหมไนท์ไป หุยโหปืนแต่งดีมากทุกคนครับ โหเป็นแสนเลยเหรอ เอ ห้าเจ็ด เจาะอะไรวะเจาะห้าเหมือนว่าเขาจะเล่นตรงนี้กันหมดเลยเจ้าของแดงนับไม่ได้ครับเพราะว่าผมมันจะเล่น ไอ ดี ตัวเองด้วยผมเล่น ไอ ดี คนอื่นด้วยครับถ้าเอาแค่ ไอ ดี ผมก็จะเฮ้ย มีขึ้นมาครับทุกคน สวยฮะสรุปเขาเดินมาวะนี่ก็หวานเจี๊ยบเลยไงเห็นไหมล่ะ timing เราดีมากเลยว่ะคนดูตานี้นะครับทุกคนคือเขาวิ่งมาหาเราหมดเลยนะคือผมก็ไม่ได้จะให้เขาวิ่งมาหานะแต่ว่าเขามาเอง <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมทำไงที่รู้คือเขาวิ่งมาหาผมเองหมดเลยนะอันนี้โดนได้ไหนอ่ะไม่ใช่ได้ของแดงดูดิได้ของแดงปะ เอ็ม หนึ่งไม่น่าได้อุ้ยสีช่องมา <gasps> โอ้ my god ไอ้เหี้ย ได้รอเหี้ยอะไรอ่ะ โอ้ยคืนปืนมาได้ ไอ้ห่าเป็นไงล่ะไอ้หนุ่มไม่ยอมเติมเซฟนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาและเติมเซฟหรือเติมเกม Arena Breakout ราคาถูกเดี๋ยวผมขอแนะนำเลยนะครับ Wizzard Gaming บริการเติมเกมราคาถูกนะครับผมนะเซฟสี่ช่องเพียงเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผมส่วนเซฟหกช่องเนี่ยสองร้อยสามสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนะแล้วก็ วี ไอ พี Battle Pass เนี่ยราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมนะ เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วให้เติมที่ร้าน Wizard ไม่ยอมเติมนะเซฟสี่ช่องแค่นิดเดียวเองนะโอ้โห เก็บยังไงเนี่ยกระเป๋ามีแค่เนี้ย อุ้ย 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 หูฟังหลุดหูฟังหลุดหู อ่าเรียบร้อย <laughs> ยิงไม่โดน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหลังเรามาเกือบตายโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเที่ยหูฟังผมหลุดหูเลยอะตกใจจัดเลยสะดุ้งอะสะดุ้งแรงจัดเมื่อกี้เอาหูฟังผมหลุดหูผมเลยดีเอ็นเป็น เอ อาร์ สามสิบทำไมมันไม่บรรจงหัวผมวะแล้วเม็ดสองมันยิงผมไม่โดนก็เรียบร้อยเลยไม่คุ้มไม่คุ้ม
เปได้แปดหมื่นไอ้เหี้ยเก็บไม่ได้ครับทุกคน ผมเก็บไม่ได้นะครับตอนนี้ผมเก็บไม่ได้นะ อืม มอยิงกันเดือดมาก โอ้ เอ เอ็กซ์ what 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 อ้าว อ้าว เฮ้ยดวงผมดีจริง แล้ว เอ เอ็กซ์ ยิง อ้าวคนดูแล้ว เอ เอ็กซ์ ยิงอกไม่ตายคืออะไรครับ โห ก่อนจะเต็มเลย น่าเสียดายเนาะคนดูเนาะ แต่แบบเล่นเอ็กอะ
ฮะ เอ๋ วนวน วนเหมือนกัน ไอ้เชี่ยมันไม่ตรงเป้าเหรอคนดู หมาตายหนึ่ง เชี่ยไม่ตรงเป้าคนดู มันจริงแล้วมันไม่ตรงเป้าฮะ อุ้ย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 โอ้โหเกิดที่เดิมอีกแล้ว วันไหนที่แบบมันคึกคักอะไนท์คึกคักกดเจอแบบตาหนึ่งแบบกดเจอสองตี้อย่างเงี้ยกดสองตาติดเจอไนท์สองตี้สองตาติดอย่างเงี้ยเนี่ยผมบอกเลยคลิปมารัวๆมันดูมีคลิปดูทุกวันอะถ้ามันเป็นอย่างนั้นแต่อันนี้ดูดิเนี่ยเห็นปะเงียบทั้ง map ไนท์ก็ไม่มีที่ผมที่ผมไม่ได้ทำคลิปออกมาทุกคนไม่ใช่ว่าผมแบบไอ้นี่นะคือมันแบบเซตในเกมมันไม่ดีฮะมันไม่เจออะไรเอ่ยมีหลายปัจจัยครับแต่ปัจจัยหลักก็คือเซตเขาไม่ดีครับเซตใน map ดูอย่างตอนนี้ดิเนี่ยอันนี้คือผมเล่นพอผมเล่นอย่างเงี้ยเห็นว่ามันไม่คุ้มนะคนดูยังไงมันก็ไม่มีทางคุ้มนะถ้าไม่นะผมตายอ่ะมันก็ยังไม่คุ้มอยู่ดีเนี่ยอ่ะยิงกันอยู่ฝั่งนู้นขออนุญาตเปิด safe ก่อน เหมือนเขาจะมา <gasps> ไอ้ยา ไม่คุ้มเลยฮะไปใส่นายเล่นละถึงเวลาใส่นายเล่นแล้วครับคนดูมาดูกันว่าจะคุ้มไหมมีคนโดดมามีคนโดดมานะคนดู มีคนกระโดดกึกมา ไม่รู้มีใครได้ยินไหม แต่เขาก็โดดมา ดังกรึ๊บ เรียบร้อย หลับไปก่อนเขายิงกันต้นเกมฝั่งนู้นนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นหินเทพแล้วกันเพราะว่าหินเทพน่าจะเล่นง่ายสุดละสำหรับการใส่ไหนเล่นได้เปรียบสุดแล้วกันจะใช้คำว่าเล่นง่ายสุดเล่นแล้วโอกาสมันได้ยิงคนอื่นมันเยอะสุดแล้วนะมีคนตายคนดู อย่าขาชี้ปังงางเลยเฮ้ยขาสี่ปังงางไว้เฮ้ยอย่าตรงนี้อันตรายว่ะคนดูเพราะว่าเหมือนมันจะมีคนอยู่ข้างๆเลยเนี่ยโอกาสโอกาสโดนดักโคตรสูงอ่ะตอนเนี้ยตายแล้วเปอร์เซ็นต์นะนายตกเชื่อผมตอนนี้ไอ้ขวาขาชี้ปังงางแล้วมันอยู่ไหนวะคนยิงมันนะให้ผมเดาก็คืออยู่ในพื้นที่อะไรนะจุดซื้อขายผลผลิตมาวัดคมกันหน่อยไหมวัดคมวัดคมวัดคมไอ้ยาเสียงปืนหลุดงี้วัดคมก็แย่ละไปฝั่งนู้นดีกว่าเหมือนเขาจะออกขวาเลยวะเจอ เอ๊ะ ไม่เชื่อกูตายฝั่งอื่นแน่เลยกูโฟกัสแต่ตัวนี้ เอาล้ม หวานหวานแล้ว ชุบตัวเองเหรอไม่ใช่โดนในคัสนะฟรีนะคานไปไหนเนี่ยเพื่อนมีเพื่อนโหนมีเพื่อนโหน เออเสียใจด้วยนะเพื่อนความฝันได้ไม่เป็นจริงกับฝันจัด ต่อสี่สิบเลยอ่ะคนดูอย่างเงี้ยใครจะอดใจไหวอ่ะอ้วนขนาดนี้เซ็ตอ่ะ ยา อุ้ย โอ้ย ไอ้ยาเจอไอ้การสวนคมๆเหมือนน้องนมกาว ไอ้ตัว เอ็ม โฟร์ มันมาจากทางบอทเนี่ย หลุดมาได้ไงวะเออ ดีนะเราคมกว่าเก็บละ
โอ้เจ็ดหมื่นเลยคนดู แพงละโอ้ชิบหายละ ขึ้นมาคนดู คือเราได้เปรียบนะเพราะว่าเราดักทางเวลาเดินเขาอะยังไงเขาก็ต้องเดินมาหาเราเรายังไงเราก็ต้องได้ยิง เข้าใจที่ผมจะสื่อใช่ไหมฮะคือเราไม่ต้องเดินอะพูดง่ายเลยเราไม่ต้องเดินนะ เพราะว่ายังไงเขาก็มานะครับผม
เผื่อใครจำไม่ได้นะ อุ้ย What the heck ทามมิ่งกูดีอะ มาจังหวะบอทยิงอย่างนี้ร่วงไปหัวหนึ่งฮะ เล่นเซิร์ฟนอก เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์วะคนดู เสียงอยู่ทางนู้น เขาวิ่งไปโน่นหรือตี้นะมันอ้อมมาวะ ไอ้ยามันวิ่งไปนู่นนะครับผมแล้วทำไมมันมาตรงนี้โดยที่เราไม่ได้ยินอะไรเลยวะคนดู เอาเอาเอา วิ่งยาวไปแล้ว ทันไหมทันไหมทันไหมฮึบ ทันไหมทันไหม ทันครับ stamina เขาหมดนะครับผมเหลือมุมนึงครับทุกคนเราใส่ในไปเดินเช็คด้วยพอดีเลยเดี๋ยวตัวนี้ไปละเดี๋ยวเราไปเช็คไอ้ตัวเป่าสี่สิบด้วยไหลมานี่โดยที่เราไม่ได้ยินเลยเนาะคนดูมีหรือเปล่ามีหรือเปล่าต้องมีดิ คานมาให้ดึงขนาดนี้ นี่ไงครับสวนคมๆเหมือนน้องน้ำกาวไอ้เหี้ย อ่านเกมขาดขาดเลยแต่ timing เราดีได้ทุกคน
โอ้โห ฟอร์แล้วเนี่ย ฟอร์เอราวัน ฟอร์เชียแล้วเนี่ย ถึงเช้าแบบได้คลิปเมื่อไหร่ก็นอนเมื่อนั้นเลยฮะ พรุ่งนี้ต้องตื่นมาตัดด้วยนะ เอามาได้ เออ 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 โมเตลเนี่ยฮะ ฮะ What the fuck What the fuck เชื่อแล้วเนี่ย สวยพอซ้อม หลอมหลอมเลยนะ ไอ้ยา ปัญหาเดียวเลย ปัญหาเดียวเลยนะทุกคนที่แบบว่าอะไรวะเนี่ยที่แบบว่าเป็นปัจจัยหลักคือคนไม่ค่อยเล่นนะครับเกมเนี่ย คนเขาไม่ค่อยเล่นแล้วเพราะงั้นการทำคลิปออกมามันก็จะยิ่งยากมากขึ้น นะครับช่องเรานะเพราะว่าเราเรามาเน้นเก่งอะคนดูซึ่ง ทุกคนก็เห็นใช่ไหมว่า เดี๋ยวนี้คนเก่งๆเขาก็เลิกเล่นแบบเซตใหญ่ๆเขาก็ไปกันหมดแล้วเขาก็ไปที่อื่นกันหมดแล้ว มันก็เลยทำให้แบบว่าการจะทำคลิปหรือทำอะไรขึ้นมาเนี่ยมันยากมากขึ้นไปอีกนะครับ อืม
ตอนเนี้ยฝีมือผมมันกำลังพัฒนาขึ้นไปขึ้นไปครับเพราะว่าผม gyro ไม่เพี้ยนแล้วนะทุกคนผมแก้ gyro เพี้ยนได้แล้วฝีมือผมมันก็จะพัฒนาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆแต่เกมมันอะคนมันก็จะหายไปเรื่อยๆเหมือนกันซึ่งมันก็ทำให้เซตใหญ่ๆมันหายไปทั้งที่เกมมันก็เปิดมาตั้งนานแล้วนะเป็นปีแล้วแต่ก็ทำให้คลิปคอนเทนต์ช่องเราก็จะน้อยลงมากๆมันจะ scope ลงเล็กนิดเดียวก็คือพูดง่ายเลยว่าใครอยากดูคนเก่งหรือว่าอยากดูการเล่นเทพๆ one man เก่งๆเงี้ยก็คือต้องต้องกดมาช่องผมอย่างเงี้ยเออผมต้องทำให้ให้ทุกคนคิดอย่างนั้นนะอืมซึ่งมันยากการที่จะทำให้คนดูคิดอย่างนั้นนะ
อ่ะ What the heck ไม่มีจริงเหรอแล้วไม่มีอะไรเลยจริงนะ What คืออะไรวะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนผมปรับกราฟิกลงมาเป็นเรียบเนียนนะเออในในช่องเรามันก็ขายภาพสวยไม่ได้แล้วเราก็ขายแค่ความเก่งพอแล้วกัน เออโอ้โหเก้าแสนห้า นิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งจะออกร้านอยู่แล้วโอ้ยนึกว่าจะเกิดที่เดิม ปาดขอผู้หวังผลจุดเกิดเอลสุก กัดปากคมๆไม่เจออุ้ยเจอเจออยู่เจออยู่ดำๆเมื่อกี้เดี๋ยวผมไหลตามตูดเลยแล้วกันเผื่อเป็นไหน อ๋อเขาไหลลายนู้นแล้วเข้า เข้าบ้านนะเข้าตึก เดินเดินทำทรงเป็นบอท แต่พี่ไม่ใช่บอทไงน้อง แต่พี่ไม่ใช่บอทไงน้อง โทษทีโทษที ก็โทษทีโทษทีอาฮะโดนไอ้กัดปากคมๆมันเอาน้ำก้าวไปดิเนี่ยมันไม่เจอไหนคนดูดูดินี่ดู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 คนดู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  แล้วผมจะสโมกไปปั๊บ ปั๊บทีนี้เขาจะคิดว่าผมไม่ใช่ไนท์เว้ย ว่าผมจะสโมกไปเก็บของเขายังไงล่ะ ชั้นสองโผล่มาดิ ชั้นสองโผล่มา เปิดเซฟมาไม่ใช่เหรอ อย่าผมเห็นอะไรว่าขาวๆเมื่อกี้ ตอนผมงับไนท์เข้าหน้าผมอะ เขาไม่โผล่อะก็ไม่รู้ทำไงแล้ววะตอนนี้เก็บดีกว่าตกก็ไม่คุ้มเล่นก็ไม่คุ้มไม่คุ้มสักอย่าง เราต้องตอนนี้คือเราต้องไหลกลับไปทางเดิมที่เรามานะทุกคนแล้วก็ขึ้นไปตีตรงสองชั้นนะจุดซื้อขายนั่นแหละครับสิ่งที่เราต้องทำมีแค่นี้ฮะซึ่งถามว่าผมอ้อมกลับไปไหมไม่ เพราะอะไรครับเพราะผมจะวัดคมแต่คนดูดูผมโชว์ให้คนดูดูเองว่าความคมที่แท้จริงมันเป็นยังไง หาคนก่อนตอนนี้ ว้ายไปแล้วจ้า แล้วคืออะไร คือเขาคิดว่าผมไม่เห็นเหรอ เอาดี เรียบร้อยค่ะท็อกเตอร์เจอกัดฉีกให้ขาดกระดาษ เอ สิบแปด ฉีกให้ขาดมันกระดาษ เอ สิบแปด อะน้อง
เคยเห็นหรือเปล่า มีแค่นี้อะดูท้อ เซ็ตมันก็มีอยู่แค่เนี้ยเอ้ย ตอนแรกผมก็ใส่สุดนะ ตอนนี้ผมเริ่มเริ่มถอยละเริ่มถอยถอยออกมาแล้วมันไม่ไหวแล้วคนดูถ้าเซ็ตมันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วแบบ ฮะ ฮะ ทำไมเซ็ตอย่างเงี้ย ลองดูครับ ทำไมเซ็ตมันอย่างเงี้ย ผมกดผิดปะ กูมาผิดปะวะ คือมันไปเองเลยนะแบบมือผมแม่งไปเองเลย สักวันละกูว่าเดี๋ยวกูต้องโดนมาหาว่าโปร แต่พอมามองดูมันก็เออมันก็เวอร์จริงนะคนดู มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นอะไรเงี้ย อ้าว ไม่ได้แล้ว อือฮึ แล้วก็สลับไง
หึ หึ พิมพ์เก็บเสียงว่ะทุกคน timing ดีแล้วกู สวยเลย บอทคอนแดงเดินไป ไปยิงมันปั๊บให้มันยิง ทีนี้เราก็เสร็จเราเลยทีนี้ perfect timing ไป เฮ้ย รีบๆยิงหน่อยเพื่อน ใจไม่ไหวแล้วอยากส่อง คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เห็นปะ เชื่อผมยังแล้วมันจะยิงบอทมันน่าจะอยู่ในคอนแดงปะตอนนี้ มันเดินไปนู่นแล้ว นู่น เข้านู่นไปแล้วมันดู โดนผมซอยหนมน้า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  <laughs> เก็บนี้ก่อน เก็บเสียงอย่างนี้ เฮ้ยมัน มันจะใช่ นี่ไงคมๆเหมือนน้องนมกาว แต่การให้คมๆ คาหัวหรือเปล่าครับจังหวะนี้คาหัวอยู่ฮะท่านผู้ชมฮะ พี่ดึงมาก่อน พี่ดึงมาทั้งหัวสามสองหนึ่งปั๊บอ่า โอ้ my god Holy shit Oh my gosh Holy shit ท้อแล้ววะกูท้อแล้ววะตอนนี้คนดูกูท้อแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้มีแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนหวังว่าจะชอบคลิปแนว solo one man ครับถึงผมจะพูดน้อยลงไปเพราะว่าผมตั้งใจเล่นมากขึ้นนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะที่ entertain ได้ไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าใครชอบคลิปแนวแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผม see you again นะครับผม บ๊ายบายครับ อย่าสองล้านสี่